อ่าช่วยด้วยซอมบี้ตามซอมบี้อ่าช่วยด้วยช่วยด้วยซอมบี้ตามซอมบี้ตามเออซอมบี้ตามช่วยด้วยเอออ้าว what the fuck ฮึ ฮึ เฮ้ เฮ้ เฮ้แกเป็นใครวะ ทำไมตัวเล็กขนาดนี้ เฮ้ยมาตายหน่อยเด้ เฮ้ย เฮ้ย ใจหน่อยก็ไม่ได้ อ่าเขามีรางวัลให้ ไอ้เจ้าตัวน้อย เฮ้ย ไอ้เหี้ยใส่เองได้ด้วยโอ้โห เฮ้ยเทพจริงว่ะ เฮ้ อ่าสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับรายการ ซี อาร์ จี Cat Lock Gamer นะครับวันนี้เรามาอยู่กับ ไอ้ซอม ไอ้ซอม ซอมจิ๋วนะครับซอมจิ๋ว ซอมบี้จิ๋วนะครับอ่าเราจะมาสอนวิธีการทำนะครับ ไม่ไม่ไม่คราฟนะครับเราจะมาทำนะครับ อย่างแรกครับมี บล็อกอะไรก็ได้ครับบล็อกอะไรก็ได้ผมขอเป็นกระจกนะครับ แล้วก็มา ไข่ซอมบี้นะครับแล้วไข่ชาวบ้าน อ่า หาที่ หาตรงนี้เลย อ่าทำงี้ครับทำตามผมเลยครับ อ่า ทำเป็นกรอบอย่างนี้นะปรับให้เป็นตอนคืนด้วยครับหรือบอกไป อ่าแล้วคุณก็วาง วางไอ้ เอ็น พี ซี ไปนะครับอ่า ถ้าเกิดอยากให้มันเป็นตัวเล็กอย่างนี้คุณก็ต้องคลิกตรงเอาไข่อะคลิกตรงตัว เอ็น พี ซี นะครับ อ่าแล้วจะมาดู ผลปรากฏ เอาเฮียแป๊บแป๊บ อ่ามันก็จะมีลูกออกมานะครับ อ่ามีลูกแล้วใช่ไหมแล้วก็นำซอมบี้มาเลยซอมบี้ ซอมเบกอ่ามันก็จะสู้กันนะครับ มันก็จะดันกันเออเอออ่าแล้วก็เกิดเป็นนี้ครับ อ่าคุณ คุณต้องมันก็จะได้เป็นไอตัวไอไอซอมจิ๋วนะครับซอมจิ๋ว มันก็จะได้เป็นซอมจิ๋วนะครับ อ่า มันไม่มันไม่เท่อะถ้าเกิดดูงี้มันไม่เท่ผมแนะนำเลยครับเอาอันนี้มา แล้วก็เอา enchant book enchant book กับ เสื้อเสื้อเกราะชุด ผมแนะนำให้เป็นเซต โซ่นะครับ อ่า ก็มีคงกระพันนะครับทนไฟครับ เขาจะทนโนทนแรงระเบิดอืมมาเพียบครับ อ้าว แปว กำกำโทษครับ คุณก็ วางไปเลย เอานี่มา คงกระพันใส่ไปครับ ไอ้ยะ ทนแรงระเบิดไม่ได้ครับเราไม่เอา คงกระพัน อ่าเอามาครับ อ่าได้ได้ได้ค่อยทีเดียวเลยทีทีเดียวเลยดีกว่านะครับ เราต้อง ในว่าการหายใจ ทนธนูนะครับ มาหัวก่อนเลยทนธนูนี่ ต้องใช้กับ อันนี้อยู่แล้ว ทนแรงระเบิดไม่ได้เราไม่เอา ไม่ได้เราไม่เอานะครับ มันจะเป็นการสิ้นเปลืองเปล่าเอาเหี้ยกูกดทำไมวะ กำโทษที แล้วก็เอา เอาอย่างละอันไปเลย นี่แหละ อ่า มันก็ใส่มันไปเอ้ยเหี้ย ปั๊บเออ อ่ะคุณก็โยนไปไอ้แซบไม่ใส่วะอ๋อ ไม่ใส่วะ อ๋อลืมบอกไปครับ ต้องใส่ดาบให้มันด้วยเอาธาตุไฟไป ตักสิทธิ์ แหลมคม ต่อยนี่แหละครับ ต่อยนี่มันใช่ของดาบหรือของธนูไม่รู้นะครับ อ่า คุณก็โยนดาบให้มันไป ไอ้เหี้ยกูบอกให้ถือไงวะ ต้องเปิดกรงให้มึงก่อนใช่ไหมแล้วมึงไปไหนอะเฮ้ย เอาไปดิ เฮ้ยมึงอย่าทำให้กูขายหน้าได้ไหมเฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย อืมหนึ่งที แล้วทำไม กูขี้เกียจรู้ไหม ฮิฮิ เฮียไปไปไป มาเอาละตีไปตีตีตีนั่นแหละตี ตีเออมึงมึงมึงออกมาได้ มึงมึง มึงไม่เสื้อฟังอ่ะมึงไม่เสื้อฟังอ่ะ มึงดูไอ้นี่ดิมันยังใส่เลยมึงอ่ะ เออมึงไป นั่นแหละอ่าคุณก็โยนมันให้มันไปนะ มันก็จะได้เป็น ไอ้จิ๋วน้อยมหาโหดครับ ซอมจิ๋วมหาโหด อ่าเราเก็บไว้ในตู้โชว์ดีกว่า มันก็จะได้เป็นเนี้ยอ่าเราจะลองมาสู้กับ คนนะครับเฮ้ย เออ เออติดไฟครับดูครับ damage ของดาบที่มันถือนะครับมันจะทำให้ติดไฟครับ เวอร์ชันนี้มันก็ถ้าเกิดคนเจอซอมบี้ไล่แล้วเจอตีครับ เอ็น พี ซี มันก็จะกลายเป็นซอมบี้ไปด้วยนะครับเดี๋ยวดูหน้ามันหน้ามันก็จะไม่คล้ายกับซอมบี้นะครับซอมบี้จะหน้าตาเป็นงี้ครับ นะครับไม่มีจมูกครับอันนี้ เอ็น พี ซี จะมีนะครับ โอเค โอเคไหมล่ะ โอเค อ่า เวอร์ชันแม่งมันก็โอ้ ไม่มีอะไรมากเวอร์ชันนี้ อ่า ผมขอจบการ รีวิวซอมบี้จิ๋วนะครับ เพียงแค่นี้ ส่วนวันนี้ สวัสดีครับ เอ้ย ถ่ายลงเฟซ ถ่ายลงเฟซ เฮ้ย หันมานี่ดิ เฮ้ย ปึ๊บ นั่นแหละ ไปครับ บายบาย